ก็ต่อนะคะ เมื่อกี้ก็คือใช้ตัวที่เป็นอ่า ตัวเป็น blush on นะคะ ก็คือไอ้ที่ไปบอกก็ ง่ายๆค่ะ ไปใช้ก็คือสีส้ม สีส้มค่ะนะคะ สีส้มของเราเห็นเนาะ ก็คือตัวนี้จะเป็น palette ที่มันสาสามารถพกพาไปไหนก็ได้ไงสะดวกมากโดยที่ว่าเราไม่จำเป็นต้องพกสีห้าสีห้าสีนะอันนี้ก็คือมันก็จะมีทั้งตา มันสะดวกมากค่ะ จะมีทั้งตาแป้งแข็ง ไฮไลท์ไอ้ blush on เราแล้วไฮไลท์ค่ะไอ้ตัวนี้ก็จะสามารถทาตาได้สามเฉดเหมือนที่เป้ทาเมื่อกี้แต่คือเมื่อกี้คือโดยที่ว่าเราอ่ะเป็นคนที่ชอบลักษณะคือโทนสี เราก็จะใช้สีที่เราชอบนะคะ โอเค สิ่งสำคัญค่ะ พอเป้ใช้ตัวนี้เสร็จแล้วเนาะไม่ได้ยากค่ะ เก็บให้เรียบร้อยก่อน จริงๆ คือผลิตภัณฑ์ทุกตัวค่ะ เป็นอะไรที่รักที่สุด เพราะมันทำให้เราดูดูดีได้นะคะ ต่อมาค่ะ สิ่งสำคัญขาดไม่ได้คืออ ลืมไป มาสคาร่าค่ะ จริงๆมาสคาร่าของ Artistry เนี่ยแปลกอยู่อย่างนึงค่ะ จริงๆอ่ะหัวแปรงปกติมันจะเป็นหัวแปรงแบบเดียวถูกไหมคะ แต่ตัวนี้มันเป็นตัวตัวใหม่เขาเรียกว่าเป็นตัวที่เขาพัฒนาออกมา สังเกตนะคะว่า มันสามารถที่จะ อ่ายาวได้เห็นไหม อ่ายาวได้นะคะ ยาวนี่คือสร้างความยาวให้กับขนตาเรานะคะ อันนี้ค่ะ เห็นไหม หนาได้ อันนี้คือสร้างความเอ่อเขาเรียกอะไรนะ ความหนาของขนตาเราให้ได้มากให้มากขึ้น นี่ไปก็จะปัดขนตาตัวเองนะคะ วันนี้ปัดออกสื่อเลย การปัดขึ้นอยู่กับเรานะคะ ว่าเราจะปัดขนตาเป็นแบบหนาก่อน หรือจะเป็นแบบยาวก่อนนะคะ แต่ของเป้ส่วนใหญ่เป้จะปัดแบบหนาก่อน ปัดจากเอ่อ เขาเรียกนะคะ ขนตาด้านในค่ะ ออกมาข้างนอก
I never knew you were the someone waiting for me. 'Cause we were just kids when we fell in
แค่นี้ก็เพียงเพียงพอแล้วเนาะโอเคค่ะ ที่เป้ชอบที่สุดก็คือมันสามารถปรับเป็นสองหัวได้เลยตัวนี้ พกพาไปไหนก็สะดวกค่ะ ของเป้อะจริงๆพกเครื่องสำอางไม่เยอะ แล้วก็แต่งแค่ครั้งเดียวในวันเดียวนะคะ ที่เหลือก็จะเป็นลักษณะที่ว่าใช้เวลาเราไปไหนแล้วก็ใช้แป้งฝุ่นตัวเนี้ย ของ Artistry เนี่ยในการ เอ่อ เขาเรียกอะไรนะซับหน้าเราไปด้วย คือซับกระดาษซับมันเสร็จแล้วก็ใช้แป้งฝุ่นตัวเนี้ยทำหน้าเราให้หน้าเราเรียบเนียนใสขึ้นเหมือนเดิม ซึ่งถามว่ามันดีมาก ค่ะสิ่งสำคัญค่ะต่อมาค่ะเราก็จะมีลิปสติก ลิปสติกสีนี้เป็นสีคู่ใจ ซึ่งถามว่าจริงๆแล้วอ่ะ โดยปกติเราจะเป็นคนปากค่อนข้างแห้งนะคะ แล้วก็จะเป็นคนที่แบบว่าชอบ เออเขาเรียกอะไรนะ ทาลิปสติก ทาลิปสติกเป็นชีวิตและจิตใจ คือจะเป็นคนที่ว่าสีปากนี่อยู่ได้ไม่นาน แต่บอกเลยค่ะว่า Artistry ตัวนี้เอาอยู่ ซึ่งถามว่าจริงๆอ่ะมันจะมีตัวใหม่ล่าสุด อันนี้คือยังไม่ใหม่นะ อันนี้คือยังใช้ยังยังมีอยู่ในในในช็อปของเรา เนี่ยค่ะ มันจะเป็นแบบว่าเป็นน้ำนะคะ ทาเสร็จ
Well, I Found a woman stronger than anyone I know. She shares my dreams. I hope that someday I'll share her
แค่นี้ค่ะ ดูบนปากเมม
I found a love.
ไม่ได้ใช้เยอะเลยเห็นไหม คือของทุกอย่างของ Artistry เนี่ยไปบอกเลยว่าเขาตอบโจทย์มาอย่างง่ายๆ แล้วก็เราสามารถใช้ได้ยาวนานมากๆค่ะ แค่ลิปสติกนี้แท่งเดียวเนี่ยไปใช้มาปีกว่ากับสองปีแล้วนะ ปีนิดๆแล้วค่ะ เพราะว่ามันจริงๆคอลเลคชันนี้มันเพิ่งออกมาไม่นานเอง แต่ถามว่ายังเหลือเยอะค่ะ บอกเลยว่ายังสวยได้อีกนานเลยสำหรับหลอดนี้นะคะ ต่อมาค่ะ ไปทาลิปสติกเรียบร้อยแล้ว ก็ไม่ต้องถามว่าจริงๆมันก็ไม่ได้มีอะไรมากมายแล้ว นี่คือสามารถออกไปไหนได้ละ นี่คือ เอ่อเขาเรียกอะไร เป้แต่งเรียบร้อยแล้วค่ะ แล้วก็พร้อมที่จะทำงานแล้ว โอเค อันนี้ก็เป้เขาฝากก็ขอฝากเล็กๆน้อยๆค่ะสำหรับเพื่อนๆ คนไหนที่ชอบแต่งหน้าอย่างง่ายๆของเป้นะคะ ก็อาจจะต้องดูหลายๆนิดนึงหลายครั้งนิดนึง เพราะว่าจริงๆอ่ะคือเราก็ยังไม่ได้เก่ง แต่ก็คือจะพยายามพัฒนาตัวเองให้ดีขึ้นนะคะ จะบอกเลยว่าทุกคนสวยด้วยมือของคุณเองได้ค่ะ อย่างง่ายๆอย่างของที่เป้ทำ ทุกคนลองดูนะคะ ฝากไว้ด้วยนะคะ และถ้ายังไงมีอะไรก็สามารถทักมาได้เลย แล้วเดี๋ยวแนะนำให้เกี่ยวกับเรื่องผลิตภัณฑ์ เกี่ยวกับเรื่องสีผิวที่เราต้องการที่จะใช้แบบไหน ให้เหมาะกับหน้าเรานะคะ ผู้หญิงทุกคนค่ะ ทุกคนต้องอยากสวยนะคะ แล้วก็สิ่งสำคัญคือว่าถ้าเราสวยเรามั่นใจ เราสามารถทำอะไรได้ดีขึ้น และมากขึ้นกว่านั้นด้วย ผู้หญิงสามารถทำอะไรได้หลายๆอย่างค่ะ นะคะ ไปขอฝากไว้แค่นี้ค่ะ แล้วไงเดี๋ยวค่อยมาเจอกันคลิปหน้าเนาะ โอเคค่ะ บ๊ายบาย
Baby.